องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉิน ต่อศาลปกครองกลางนะครับสืบเนื่องจากว่ากรณีที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและกฟผ.เนี่ย กำลังจะมีการลงนามสัญญาซื้อไฟจากเอกชนในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ซื้อไฟเพิ่มนะครับประมาณ สี่พัน กว่าเมกะวัตต์นะครับ ซึ่งณวันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีไฟฟ้าล้นประเทศแล้วนะครับเนื่องจากว่ากำลังการผลิตของประเทศเราที่กฟผ.ผลิตขึ้นมาเองแล้วก็รับซื้อจากเอกชนเข้ามาเนี่ยมีมากกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน เมกะวัตต์นะครับแล้วประเทศเราเนี่ยใช้ไฟแต่ละวันเนี่ย ก็อยู่ประมาณวันละประมาณ สามหมื่น กว่าเมกะวัตต์เท่านั้นเอง ใช้ไฟสูงสุดเป็นไฟพีคเนี่ยนะครับก็ไม่เกิน สามหมื่นหนึ่งพัน เมกะวัตต์งั้นเรายังมีไฟเหลือนะครับเรายังมีไฟเหลือจำนวนกว่า สองหมื่น เมกะวัตต์แต่ว่าทางรัฐบาลโดยกกพ.โดย คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติแล้วก็กฟผ.เนี่ย ยังที่จะซื้อไฟ เข้ามาเพิ่มนะจากเอกชนโดยอ้างว่าเป็นไฟพลังงานทางเลือก เช่นโซลาร์เซลล์เช่นพลังงานลมพลังงานก๊าซชีวมวลพลังงานจากขยะอย่างนี้เป็นต้นเข้ามาอีกประมาณ เกือบ ห้าพัน เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งมีเอกชนเสนอเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบริษัทนะครับและวันพรุ่งนี้ก็จะมีการลงนามสัญญาซื้อขายกัน เราเห็นว่าการที่รัฐบาล นะครับรับซื้อไฟจากภาคเอกชนเข้ามาล้นประเทศในขณะนี้ เป็นการสร้างภาระให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคนใช้ไฟทุกครัวเรือนทั้งประเทศนะครับเนื่องจากว่าปริมาณไฟสำรองของเราเนี่ย มันเกินไปกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้นะมากมหาศาล ถึง หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งๆที่มาตรฐานของการสำรองไฟเนี่ยมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเรื่องนี้มีการฟ้องร้องกันไปจนถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี หกหก นะครับว่า ทางราชการนะครับจะต้องคำนวณนะครับวางแผนการใช้ไฟนะการเพิ่มไฟเนี่ย ให้เป็นไปตามนะครับหลักการนะฮะไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนแต่ณวันนี้เนี่ย เราเห็นชัดเจนว่าการที่มี รัฐบาลซื้อไฟเพิ่มมากขึ้นก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจน เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ราชการโดยเฉพาะกฟผ.ต้องจ่ายให้กับ เอกชนที่รับซื้อไฟเนี่ยก็จะถูกผลักภาระไปให้ประชาชนผ่านบิลค่าไฟนะเพราะไปเพิ่มในค่า เอฟ ที นะฮะทุกๆสามเดือนนะครับทางกกพ.ทางรัฐบาลจะเพิ่มจะเปลี่ยนแปลงค่า เอฟ ที อยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะทำให้ค่า เอฟ ที สูงขึ้นมาโดยต่อเนื่อง ก็เพราะเราไปซื้อไฟของเอกชนมากเกินนั่นเองนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญต่อคนไทยทั้งประเทศ สมาคมซึ่งนำความนี้มาฟ้องต่อศาลปกครองไว้แล้วเมื่อปี หกห้า นะครับ ณ วันนี้เราเห็นว่าเมื่อจะมีการซื้อไฟเพิ่มเข้ามาอีก เกือบ ห้าพัน เมกะวัตต์เนี่ยเราจำจำเป็นที่จะต้องมาขอไต่สวนฉุกเฉิน นะครับ ขอให้ศาลได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้มีการ ลงนามในสัญญาในการซื้อ ไฟฟ้าเพิ่มในวันพรุ่งนี้ครับ